คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบสั่งของออนไลน์เท่าไหร่นะครับ อย่างร้านเนี้ยครับ Jcardiecast ก็รู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยสั่งสักที วันนี้ผมก็เลยลองสั่งดูแล้วกัน สั่งไปสั่งมานี่ซัดไป 20 กว่าคันนะครับ แถมยังสั่งรถแบรนด์ที่ไม่เคยสั่งมาก่อนด้วย จะเป็นแบรนด์ไหนต้องดูในคลิปเลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ผมสั่งมาให้ส่งที่อเมริกานะครับ แต่ถ้าถามว่าร้านเขาส่งไปที่ไทยไหม จริงๆแล้วเขาก็ส่งให้อยู่นะครับ แต่ว่าค่าส่งแพงมากเลยครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าส่งไปที่ไทยราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับ ผมให้ทีมที่ไทยเนี่ยเขาแคปมาให้ดูว่า ถ้าเราสั่งประมาณนี้ส่งไปที่ไทยเนี่ยจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้กล่องแรกนะครับ ผมไม่เคยสั่งมาก่อนผมก็เลยลองสั่งเบาๆมาก่อนนะครับ ไม่กี่คัน อยากรู้ว่าข้างหลังเนี่ยเขาแถมอะไรให้ไหมนะฮะ ก็ไม่มีนะครับ แอบดูนิดนึง ชุดแรกนะครับ มี 4 คันนะฮะ แต่ว่าน่าจะพอมองกันออกแล้วล่ะว่ามันเป็นรถของแบรนด์ไหนนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ Tomica นั่นเองครับ แต่ว่ารถที่ผมสั่งมาเนี่ยเขาไม่มีขายทั่วไปตามร้านค้านะครับ แม้แต่ในอเมริกาก็ตาม นี่ครับ คันที่ 1 ก็คือ La Ferrari นะครับ ก็เป็นรถ Tomica ที่ทำเป็นรถ Ferrari นะฮะ แต่ว่ายังเป็นรุ่นแบบธรรมดาอยู่กล่องขาวนะครับ คันที่ 2 ล่ะ ก็ Ferrari เหมือนกันนะครับ Ferrari SF90 Stradale นะครับ คนดูอาจจะสงสัยว่าทำไมผมชอบ Ferrari จัง จริงๆผมมีความหลังฝังใจอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทุกปีเนี่ยญาติของผมเนี่ยเขาจะซื้อ Ferrari สีแดงที่เป็นรถบังคับมาให้ แต่ว่าผมก็เก็บไม่ดีเลย เล่นไปเล่นมาอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร ผมก็รื้อหมดเลยฮะ หลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันเนาะ คันสุดท้ายก็คือ 488 GTB นะครับ อันนี้ก็เป็นรถ Ferrari เช่นเดียวกัน มี Ferrari จาก Tomica มา 3 คันนะครับ คันสุดท้ายของกล่องแรกนี้ คุ้นๆไหมครับ นี่ครับ Deutschland Design นะครับ รถที่ผลิตโดยแบรนด์ของเยอรมนีนะครับ คันนี้เป็น Porsche 911 GT3 นะครับ ผมสั่งคันนี้เพราะว่าในชุดนี้ผมมีแล้ว 4 คัน ขาดแค่คันเดียวเท่านั้นเองก็คือคันนี้ครับ คราวนี้เราก็ครบชุดกันแล้วนะครับ 5 คัน นี่ครับ คันนี้ฮะ Porsche 911 GT3 นะฮะ แล้วก็ที่เหลืออีก 4 คันก็ซื้อมาจากตามร้านทั่วไปนะครับ ผมว่า JCardiecast เนี่ยโอเคนะสำหรับที่อเมริกาก็คือราคาของเนี่ยมันไม่ได้แพงเกินไป ถูกกว่า eBay อีกครับ อย่าง Porsche คันนี้ผมได้มาราคาพอๆกับซื้อเองที่ร้านเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีบวกค่าส่งนะฮะ ค่าส่งก็ต้องยอมให้เขา ลังแรกมาเรียบร้อยราบรื่นนะครับ เพราะฉะนั้นลังที่2ก็ต้องมาครับ ลังที่2นี่แหละผมจะจัดเต็มมากๆเลยมาดูกันว่าลังที่2มีอะไรนะครับ เปิดมาก็ประมาณนี้ครับ จริงๆผมอยากสั่งเยอะกว่านี้หน่อย แต่ว่าเขาให้สั่งแค่นี้ครับ เต็มลังใหญ่สุดของเขาแล้ว ก็มี Hot Wheels ด้วย แล้วก็ Tomica ก็ยังมีนะครับ แต่ว่ามีรถแบรนด์อื่นๆด้วยนะฮะมาลองเดากันดูก็ได้ครับ ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับลังนี้ Hot Wheels เนี่ยผมสั่ง Hot Wheels Premium มา 10 คันเขาก็เลยยกลังให้ผมเลยฮะ1ลังนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นลัง original ที่มาจากร้านนะครับ เป็นลังที่เขาแพ็คให้ใหม่เนี่ยครับ เป็นลังนี้ เรามาดูกันต่อครับว่าเขาแถมอะไรให้ผมไหม ขนมลูกอม จริงๆน่ารักดีนะครับสำหรับร้านที่เขาแถมของเล็กๆน้อยๆมาให้ครับ แต่อันนี้แถมกระดาษมาให้ <laughs> โอเค มาดูครับว่า Hot Wheels Premium 10 คันนั้นจะเป็นชุดไหนนะครับ คือ2ชุดนี้ผมหาที่ร้านไม่เจอก็เลยต้องมาสั่งนี่นะครับ ชุดแรกนี่ น่าจะคุ้นๆกันอยู่ฮะ เป็นชุดที่ฮือฮาพอสมควรนะครับ จริงๆก็ทั้ง2ชุดเลยฮะว่าทุกคนอยากได้นะครับ ชุดที่1ก็คือ Slide Street นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ Mountain Drifter นะครับ เขาขายแค่ชุดละ32เหรียญเองครับ ซึ่ง32เหรียญเนี่ยก็ตกคันละ6เหรียญกว่าๆถ้าคุณไปเดินหาตามร้านก็ได้ราคาเดียวกันเลยครับ6เหรียญกว่าๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องลุ้นเลยสั่งแล้วได้ครบนะครับ แต่ ไม่ได้สั่งสีพิเศษมา ถ้าใครคุ้นๆเนี่ยเมื่อกี้จะรู้ว่า คันที่เป็น Liberty Walk Nissan Skyline R34 เนี่ยจะมีสีพิเศษเป็นสีดำนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมสั่งมาแค่สีปกติก็คือเป็นแดงดำนะฮะ ก็ขอเก็บสีปกติก่อนนะครับ สีพิเศษนี่ก็หวังว่าเราจะไปเดินหาเจอตามร้านที่เขาขายกันราคาไม่แรงนะครับ ประมาณ6เหรียญ นี่นะครับ2ชุดนะฮะชุดที่1 Mountain Drifter นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ชุดที่2คือ Slide Street ชุดนี้ก็สวยนะครับ ไม่เห็นไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่เลย ต่อไปเราก็มีของดีนะครับ ไม่เห็นจากที่อื่นด้วยนะอันเนี้ย ถ้าใครตามช่อง YouTube ของอเมริกานะครับ ที่เขารีวิวรถเหล็กเนี่ยก็น่าจะรู้จัก สัญลักษณ์นี้ หรือว่าถ้าใครเคยอ่านแบบพวกเว็บไซต์ที่เขาเขียนเนี่ย ก็จะเป็นของกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ เขาชื่อว่า Lamley Group นะครับ เป็น ช่อง YouTube หรือเป็นเว็บไซต์ที่เขารีวิวรถเหล็ก แต่ว่าเขาทำรถออกมาด้วยเนี่ยนะครับ หน้าของเว็บเขา ผมก็ได้ข้อมูลหลายอย่างจาก Lamley Group นี่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ เขาทำรถออกมา 2 คันนะครับ เป็น Chevy Silverado กับ Ford GT40 นะครับ ซึ่งเขา collab กันกับ Auto World แล้วก็รวมถึง JCardiecast นี่ด้วยนะครับ เป็นผู้จัดจำหน่าย นั้นเราก็ฝันเลยนะว่าเราจะมีรถ Zunggag บ้าง อ่ะ เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าฝันนี้จะเป็นจริงไหมนะครับ ต่อไปก็ Tomica นะครับ แต่ไม่ใช่ Tomica ธรรมดา คือ Tomica Premium นะครับ Ferrari FXXK แล้วก็อีกคันหนึ่งไม่ได้หมดแค่นี้ มี 2 คันนะครับ 2 สีกล่องดำกับกล่องแดง น่าจะได้แกะแหละว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ 2 คันนี้เทียบกับ Tomica ปกติแล้วมันจะดูดีกว่าขนาดไหน มาถึงแบรนด์ที่เราไม่เคยแกะมาก่อนนะครับ ไม่เคยมีมาก่อน สั่งเป็นครั้งแรกเพราะทุกคนขอมา MiniGT ครับ แล้วก็มา 2 คัน ไม่ได้มาแค่คันเดียวนะฮะ คันแรกสีน้ำเงินนะครับ เป็นงาน Liberty Walk และคันที่ 2 ก็ออกมาเป็นงาน Liberty Walk เหมือนกันนะครับ สีแดง Liberty Walk LB Work Nissan GTR นะครับ ส่วนคันสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ LB Silhouette Work GT Nissan 35 GT RR สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวได้แกะกัน MiniGT ขอกันมานานขอกันมาหลายคนนะครับ ผมแกะให้ดูละกันนะ ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับคันสุดท้ายเนี่ย ต้องบอกเลยว่าแพงที่สุดนะฮะ ในแพ็คนี้ โอ้โห ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนจะแพงทุกคันนะฮะ แต่ว่านี้แพงที่สุดครับ มันเป็น Lamborghini Countach LP 500S นะครับ แต่มันไม่ใช่งานธรรมดา มันคืองานของ Red Line Club นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ Hot Wheels ที่ทำให้เราหัวร้อนได้ทุกเดือน เพราะเรากดของไม่ได้นะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องเข้าไปสมัครสมาชิก แล้วก็กดของแย่งกับคนอื่นเขา ผมมาคำนวณและสรุปแล้วเนี่ย ผมซื้อจาก JCardiecast เนี่ย แหมมันราคามันอัพนะ แต่ว่าได้ของคุ้มค่านะครับ ไม่ต้องไปแย่งเขาไม่ต้องหัวร้อนนะครับ ได้แล้วได้เลยเนาะเดี๋ยวแกะให้ดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ โอ้โห สัญญาไว้มากมายเลยคลิปนี้ แต่ว่าต้องบอกว่าร้านเขาดีจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นร้านผมนะ ร้านผมเป็นร้าน Zunggag Shop CCC Shop นะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือถ้าส่งมาที่ไทย JCardiecast แพงมาก อันนี้ผมให้ทีมที่ไทยเขาลองทำดูนะครับ ก็คือสั่งรถ 2 คันเป็นรถ convention เนาะแล้วก็ให้ใส่ที่อยู่ที่ไทยนะครับ ปรากฏว่าชิปปิ้งเนี่ยครับ มีเลือก2 choice 4,000 หรือ 5,000 โอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมตามดูกันคลิปที่สัญญากันไว้เยอะๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ